สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ในขณะนี้ช่องเจ็ดสีและบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด ร่วมกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนและบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ขอนำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราวบริเวณลานศาลากลางจังหวัดชลบุรี เพื่อรับชมการถ่ายทอดสดศึกมวย ซี พี Freshmart และคาราวาน ซี พี เอฟ โดยไฮไลท์สำคัญในวันนี้นะครับจะเป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกในรุ่นมินิมัมเวทของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ภาคบังคับ ระหว่างแชมเปี้ยนโลกขวัญใจชาวไทย วันนี้ครับจะเจอศึกถือว่าหนักพอสมควรเลยทีเดียวเนื่องจากว่าผู้ท้าชิงเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งและเป็นนักชกฝีมือดีจากประเทศฟิลิปปินส์เป็นคู่สำคัญในรายการวันนี้นะครับ และสำหรับคู่แรกที่ท่านจะรับชมต่อไปนี้ จะเป็นมวยสากลคู่พิเศษ เป็นการชกอุ่นเครื่องนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะชิงแชมเปี้ยนโลกสถาบันหลัก ของแชมป์ พี เอ บี เอ ในรุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ภายใต้การรับรองของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ เจ้าของฉายายอดมวยสองแบบนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์ ขอเสียงปรบมือให้กับพลังพล ซี พี Freshmart และนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับนักชกฝีมือดีจากประเทศอินโดนีเซีย น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวันนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากัน ขอเสียงปรบมือให้กับแซมมี่แฮกเลอร์ และมวยคู่แรกพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นและ ซี พี นำท่านผู้ชมชมการถ่ายทอดสด ในวันเสาร์นะครับสองชั่วโมงเต็มครับเริ่มเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาจะไปจบที่ สิบแปดนาฬิกาครับนี่คือศึกมวย ซี พี Freshmart และคาราวาน ซี พี เอฟ จากบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ถือว่าเป็น super fight เลยนะครับสำหรับโปรแกรมนี้เพราะว่าน็อกเอาท์ ซี พี Freshmart แชมป์รุ่นเล็กของสมาคมมวยโลกวันนี้เจอภาคบังคับ กับนักชกอันตรายจาก ฟิลิปปินส์นะครับเลโลลิโตซึ่งจะเกิดขึ้นในคู่ที่สอง นี่คือพลังพล ซี พี เฟรชมาร์ทกับแซมมี่แฮกเลอร์เป็นคู่แรก
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับพลังพลนี่ไม่ต้องห่วงเลยกระดูกชั่วโมงเยอะมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ในศึกมวย ซี พี Freshmart และก็คาราวาน ซี พี เอฟ พร้อมทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แล้วก็คิดถึงโตโยต้านะครับคิดถึงเคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาแล้วก็เข้าสู่บริการมีถึง สิบเก้า แห่งแล้วก็รับประกันซ่อมซ่อมเครื่องถึง แปด ปีนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์วันนี้เอามาเริ่มยกหนึ่งนะครับของคู่เปิดหัววันนี้พลังพลนี่พร้อมทุกอย่างรอวันเวลาที่จะชิงแชมเปี้ยนโลกนะครับ
บริเวณที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีในขณะนี้นั้นแฟนกีฬาแฟนมวยนั้นเกือบจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับเพราะว่าหลายท่านหลายคนตั้งใจมาเชียร์ น็อกเอาท์ ซี พี เฟสบาทให้ป้องกันเข็มขัดเส้นนี้เอาไว้ให้ได้
เรามาดูครับยกแรกของการถ่ายทอดสดนะครับในศึกมวย ซี พี Freshmart และคาราวาน ซี พี เอฟ วันนี้เปิดหัวประเดิมด้วยนักชกที่เขาว่ากันว่าเป็นนักชกฝีมือดีแหละครับเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยครับในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ก็อนาคตอันใกล้นี้ครับน่าจะได้มีโอกาสชิงแชมเปี้ยนโลกสถาบันหลัก ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนทั้งบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
มาบนเวทีนะครับ มาดูคู่แรกวันนี้มาพลังพลต่อยได้ทุกรูปแบบ ทั้งไทยแล้วก็สากลด้วยนะครับ เป็นนักมวยที่ฝีมือจัดจ้านมากว่างั้นเถอะ วันนี้ก็เปิดประเดิมหัวแฟนเริ่มทยอยแน่นแล้วนะครับวันนี้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีวันนี้โดยช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสด วันเสาร์วันเสาร์นะครับวันนี้ก็คือสี่โมงเย็น
ก็เป็นโปรแกรมที่สองนะครับที่ช่องเจ็ดช่องเจ็ดสีมอบให้กับ บรรดาโปรโมชั่นต่างๆเมื่อจัดศึกใหญ่ของ สถาบันหลักก็จะให้เวลาในวันเสาร์ก็คือสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น
เอามาบนเวทีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนก็ นายดิเรกศรีประทักษ์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่และก็ประธานคณะผู้บริหารฝ่ายเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์พร้อมกันนี้นะครับทั้งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็คิดถึงโตโยต้าต้องคิดถึงเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าสู่บริการมีถึงสิบเก้าแห่งแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีนะครับ
ช่วงปลายยกแรกนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
ชมผลงานยกแรกซะหน่อยนะครับ พลังพลนี้เป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู บี เอ พี เอ บี เอ รุ่น Light Flyweight ครับคือหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ เป็น รุ่นยังรุ่นเล็กแต่ว่าก็ใหญ่กว่ามินิมัมฟลายเวทนะครับก็ขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับวันนี้รับหน้าเสือเลยครับเป็นประธานจัดการแข่งขันผู้มีแต่ให้ ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์
มาเริ่มยกสองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนวันนี้ก็ทางคาราวาน ซี พี เอฟ ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจะซื้อไฮลักซ์รีโวไปที่เคมอเตอร์นะครับศูนย์สองแล้วก็หกหกสองนะครับหกห้าห้าห้านะครับคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขานะครับ
โปรโมชั่นพิเศษนะครับกับการรับประกันเครื่องยนต์ถึงแปดปีเต็มทุกสาขาเลยครับโตโยต้าเคมอเตอร์แต่ว่าตอนนี้มาพลังพลครับมาเริ่มเน้นแล้วครับยกที่สอง
เกมเริ่มจะเข้มข้นขึ้นครับ โอ้โห
แม่มาวินแฮกเลอร์นี่ ไม่ใช่ธรรมดามาต่อยในบ้านเราบ่อยเลยอ่ะ เพราะว่ามีประสบการณ์เยอะกระดูกดีด้วย มวยเด็กๆอ่อนๆนี่โดนต่อยหัวทิ่มหัวตามไปอ้าวขวาของพลังพล
นักชกจาก
วันนี้ก็
ต่างประเทศวันนี้จะมีทั้ง ฟิลิปปินส์อินโดอินเดียและก็เวียดนาม
โอ้หลากหลากหลายนะครับวันนี้ประธานของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับก็คุณวิรัตฤเสียเอานะครับมานั่งอยู่ขอบเวทีแล้ว
ซ้ายดีครับ เสียงเชียร์มาแล้วนะครับแฟนกีฬา วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุด พักผ่อนดูกีฬากันครับโดยเฉพาะกีฬาซึ่งเป็นคนไทย
ครับ
มีคนไทยเป็นแชมเปี้ยน
ตัวต่อตัวนะครับ มาดูว่าพลังพลทุกอย่างพร้อมหมดแล้วกระดูกได้ชั่วโมงได้นะครับแล้วก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรดีอะคาเดมี่ด้วยนะครับในเรื่องร่างกายและปึกตลอดเลยทีเดียว
เนี่ยแหละครับหายห่วงครับแล้วก็มีโค้ชหนึ่งนะครับโค้ชหนึ่งชัดชัยสาสกุลอดีตแชมเปี้ยนโลกชื่อดังครับมาเพิ่มทักษะสไตล์การชกให้ยิ่งชกยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ต้องให้แฟนๆครับช่วยกันติดตามเลยครับว่าผลงานแบบนี้ โอกาสชิงแชมป์โลกในอนาคตอันใกล้เหมาะสมหรือยัง
ยกที่สอง แฟนมวย ตั้งใจชมกันมากเลยครับเงียบกริบเลยครับ
ลุ้นลุ้นลุ้นเพราะเพราะว่าน้ำหนักหมัดดีทั้งคู่นี่นะ นี่แล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยอุ้ยซื้อของเยอะแล้วนะครับทั้งไก่ย่างห้าดาวแล้วก็นมสดเมจิด้วยนะครับในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนเอาขยับขยับเอาอยู่ไหมเอาแลกละแลกละหมดยกหมดยกอ้าว
ผลงานนายกที่แล้วครับ หนึ่งสองของแซมมี่แฮกเลอร์ เขาสั้นนะครับ ประเภทมะขามข้อครึ่งครับ ของเรานั้นออกเพรียวรม พลังพลซีพีเพชรมาดกับแซมมี่แฮกเลอร์ผ่านไปแล้วสองยกนะครับเริ่มตึงเครียดครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ห้าดาวคุณชัยสิทธิพิสารก่อสกุล ซี อี โอ ของไทยเสียงยนต์กรุ๊ปผู้นำรถเกี่ยวนวดข้าวในอาเซียนโดยบริษัทไทยเสียงยนต์การเกษตรจำกัด คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้าขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่ะมาลุ้นกันต่อนะครับบนเวที พลังพลของเรานะครับรอโอกาสที่จะชิงแชมป์โลก วันนี้ทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนทางไก่ย่างห้าดาวนมสดอ้าว
หัวชนกัน
ดูกันก่อนนะครับแล้วก็จะซื้อไฮลักซ์รีโวนะครับไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าสู่บริการมีสิบเก้าแห่งแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึงแปดปีนะครับศูนย์
หัวชน
สอง หก สอง หก ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ห่วงนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เรามาดูกันต่อครับฟอร์มการอุ่นเครื่องของพลังพล ซี พี Freshmart โอ้โหสวยครับมาหมัดขวาหมัดนี้แต่ว่าแซมมี่ฮักเลอร์นี่ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นนักชกที่ล่าเงินรางวัลแหละครับมามา
ก็เก๋าครับเก๋ามากแซมมี่แฮกเลอร์ เราได้สดนะครับ ดูความรวดเร็วว่องไว เห็น
นักมวยนี่พอซ้อมดีนี่โหเนื้อตัวนี่ต้อง นวลมากเลยอ่ะพลังพล พูดว่าก็อืมกระดูกกระดูกกระดูกปึ๊กก็ขวาไปหมัดหนึ่งของพลังพลแซมมี่แฮกเลอร์นี่ก็ โดนอีกแล้ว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 
แม่หมัดเรียกเสียงเชียร์ครับ หมัดเรียกเสียงเชียร์ของพลังพล เป็นเด็กบุรีรัมย์นะครับ พลังพล ในขณะที่น็อกเอาท์นั้นสุรินทร์ หลังจากนี้แหละครับอย่าไปไหนนะครับเปิดสามห้ากดสามห้าแล้วรอเลยครับ
ครับ แต่แจ้งแฟนๆไว้นิดนึงนะครับแซมมี่แฮกเลอร์นี่มาถ้าคอมวยจะรู้เป็นอย่างดีแหละครับมาทนทรหดเลยทีเดียวไม่น่าจะเป็นงานง่ายของพลังพลครับที่จะเอาชนะน็อกได้แต่ต้องติดตามเลยครับ
มาดูบนเวทีนี่ครับวันนี้คุณขจรศักดิ์นะครับศักดาพงษานุรักษ์จากซีรีน่าก็มาด้วย ขวาอีกหมัดหนึ่งต้องต่อยให้สวยนะครับรอโอกาสไฟหน้าหน้านี่จะชิงแชมป์โลกแล้วของพลังพลนะครับทุกอย่างพร้อมหมด ร่างกายได้ฟิตซ้อมได้จังหวะได้กระดูกได้หมดเลยนะครับของพลังพล
ที่สำคัญครับอยู่ภายใต้การสนับสนุนของเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนรวมถึงโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและโตโยต้าเคมอเตอร์เรียกว่าสถาบันไหนพร้อมนี่ส่งชิงแน่นอนครับสำหรับพลังพล
วันนี้นักชกไทยทุกคนหนึ่งก็ถือว่าเจอกระดูกชิ้นโตทั้งสิ้น
ทั้งสิ้นเลยอ้าวมาดูนะครับอ้าวปลายยกปลายยกปลายยก รับไหมอ้าวรับไหมรับ วันนี้นะครับรางวัลต้องมีแน่นอนเลยทีเดียวจากดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับอ้าวหมดยกก่อน
ภาพช้าในยกที่แล้วครับแม่หมัดนี้สวยงามมากครับขวาตรงครับ เข้ากระโดงคางครับแต่ว่าแฮกเลอร์ยังทนได้ เริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ สำหรับการชกอุ่นเครื่องของพลังพล ซี พี Freshmart เป็นแชมป์รุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับรุ่นสมานสจตุรงค์นั่นแหละครับคู่ชกของเขานั้นแซมมี่แฮกเลอร์จากอินโดนีเซีย ขอบคุณบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีคิงคอปราคิวซิลสีโปลีน่าคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงศานุรักษ์ปุ๋ยยาร่าบริษัทบุญส่งโอสถเด็ดในพานทองจำกัดยาดองตราเก้าเหรียญ น้ำมันยาตรามาวินและยาแก้ไอตราอาปาเช่
มาดูกันต่อบนเวทีนะครับวันนี้ก็ในศึก ซี พี เฟสมาร์ท แล้วก็คาราวาน ซี พี เอฟ นะครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคิดถึงโตโยต้านะครับคิดถึงเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขานะครับไปซื้อได้เลยทีเดียวที่เคมอเตอร์นะครับศูนย์สองแล้วก็หกหกสอง หกห้าห้าห้านะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์
นะครับวันนี้เราอยู่ในบริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับต้องกราบขอขอบพระคุณครับ ท่านภัครธรเทียนชัยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีที่วันนี้ครับ โอกาสเด็กไทยครับมาสร้างชื่อในการทำศึกใหญ่ในวันนี้ครับต้องกราบขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างสูง
โอ้โหชนกันอีกแล้วครับ จังหวะก้มนะครับ แฮกเลอร์เวลาเข้านั้นก็อย่างว่าเราครับเขาสั้นกว่าเรานิดนึง ถ้าย่อลงไปก็ยิ่งสั้นใหญ่ครับยิ่งเตี้ยใหญ่ก็มีโอกาสจะชนกันแล้วครับนี่เป็นครั้งที่สองแล้ว
รูปร่างพอกันด้วยเอาเราเป็นฝ่ายขยับเข้าหาตลอดเบียดตลอดติดตลอดอ้าวขวาล่างไปอีกทีนึง แซมมี่แฮกเลอร์บอกว่าต่อยฮุกซ้ายมาสองทียังติดการ์ดนะครับ มาพลังพลเคาะเคาะเคาะเอาแฮกเลอร์ต่อยสวนโต้เอ้าขวาของพลังพล
วันนี้แข็งแกร่งนะครับแฮกเลอร์ แต่ว่า เนื้อตัวเป็นใหญ่กว่าหนาตันอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับพลังพล กรรมการเตือนนะครับ ระวังกดต่อยต่ำ
ถือว่าวันนี้ครับ ถือว่าเอามวยเกรดดีจากประเทศอินโดนีเซียมาเลยครับ
โดนลำตัวแม่มีอ้าปากเลยครับเมื่อสักครู่ เริ่มเจาะลำตัวได้
แฟนๆคอมวยไทยก็น่าจะคุ้นแหละครับฝีมือที่เขาว่ากันว่ายอดมวยสองแบบระดับพลังพล วันนี้กลับมาโชว์ฟอร์มในเชิงมวยสากลถือว่า สวยครับทำได้ดีชุดนี้
โอ้โหโอ้โอ้โอ้เน้นเน้นซ้ายแตะขวาตามเน้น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 ต่อยตาม มาแฮกเลอร์วันนี้มามาแข็งเอาโดนซ้ายไปหมัดเนอะแต่อย่าไปน้อยเนอะ
ก้มเนี่ยครับจังหวะโอ้ชนกันครับ
โอ้
เราว่าหมัดนี้คลูดครับ ต่อยแถวขอบกางเกงครับแต่ครูดต่ำลงไปเล็กน้อย
นี่แหละครับก็ ทางเคมอเตอร์นะครับก็ศูนย์ศูนย์บริการนะครับสิบเก้าแห่งก็ ทั้งหมดสิบเก้าสาขานะครับยอดเยี่ยมนะครับระดับคือได้รางวัลจากไคเซนยอดเยี่ยมระดับประเทศเลยทีเดียวนะอ้าวหมดยกก่อนนะครับ
ผลงานยกที่แล้วนะครับ ขวาตรงกับหมัดชุด ซึ่งเป็นจุดขายของพลังพลกำลังจะทำได้ดีนะครับตั้งแต่ยกสองเป็นต้นมาแล้ว ชมกันต่อนะครับผู้ใหญ่หลายท่านเดินทางมาถึงแล้วนี่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ นายกสมาคมกีฬา ของชลบุรี ขอบคุณบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คแอร์ร็อกซ์ บริษัทขายยาเพนภาคจำกัดยาบำรุงร่างกายตราพญานาคบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยขอบคุณเชลริมูลา
มาลุ้นกันต่อบนเวทีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับก็ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนทั้งไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาเข้าศูนย์บริการมี สิบเก้า แห่งแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องถึง แปด ปีจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ครับเรามารับชมกันต่อนะครับยกที่ห้าของมวยสากลคู่พิเศษครับอุ่นเครื่องระหว่างพลังพล ซี พี Freshmart กับแซมมี่แฮกเลอร์นักชกจากประเทศอินโดนีเซียก็จะทำการชกกันทั้งหมดหกยกนะครับนี่ในช่วงยกที่ห้าก็ถือว่านี่แหละครับเป็นการวางแผนของสตาฟทีมงานครับที่หนึ่งชัดชัยสาสกุลไฟนี้อยากจะให้ชกเกมยาวครับก็เรียกว่าไม่เร่งน็อกแล้วครับสำหรับพลังพล
ก็จบจากคู่ของพลังพลจะเป็นน็อกเอาท์ ป้องกันแชมป์ภาคบังคับกับเลโรลิโต้นะครับจบจากคู่นี้ครับอย่าไปไหนครับ
เป็นนักมวยที่ชกและเนียนตามากเลยนะครับพลังพลเพราะว่าประสบการณ์ดี ลีลาการชกทั้งรุกทั้งรับระบบการป้องกันก็ดีมากเลยทีเดียวฉะนั้นโอกาสแล้วก็รอเวลานะครับที่จะได้ชิงแชมเปี้ยนโลกแล้วเลยทีเดียวในนามของ เพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ ซี พี เฟสมาร์ทพร้อมทั้ง บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
เราได้เห็นสามชุดครับจุดนี้ เป็นนักมวยที่ต่อยหมัดชุดได้ดีนะครับ ลูกต่อเนื่องลูกตามทำได้ดี นักสู้จาก
ไม่เหนื่อยเลยนะครับ
บุรีรัมย์ครับ
ดูแล้วไม่เหนื่อยเลยอ่ะ หมัดหน้าหมัดหลังใช้ได้เลยนะครับนักมวยรายนี้แล้วเนื้อตัวนี่บึกเลยอ่ะน้ำหนักอย่างนี้ก็ไม่เสียเปรียบด้วยนะครับพลังพลวันนี้ต่อยกับแซมมี่แฮกเลอร์จอมโหดนะครับจอมโหดด้วยเลยทีเดียว
ยิงขวาตรงหมัดนี้สวยครับสำหรับพลังพล นี่แหละครับเรียกว่า fighter ก็ได้ครับบ็อกเซอร์ก็ดีครับสำหรับพลังพลปัจจุบันก็มารั้งตำแหน่งรองแชมป์รองแชมป์โลกระดับสูงนะครับหลายสถาบันเลยทีเดียว และที่สำคัญตอนนี้ครองแชมป์ พี เอ บี เอ ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์อยู่อ้าวเร่งแล้วครับชุดนี้
อ่าอ่าปลายยกปลายยกแฟนแฟนวันนี้แฟนล้นหลามนะครับแฟนล้นหลามหน้าศาลาโอ้ฮุกซ้ายของแซมมี่แฮกเลอร์เหมือนกันอันตรายอันตรายหมดยกหมดยก
เป็นลูกต่อเนื่องที่พลังพลนั้นทำได้ดีนะครับ ลูกชัดเจนก็คือ หนึ่งสอง ที่ยังคงทำได้สม่ำเสมอ ขึ้นยกที่หกครับ กับการอุ่นเครื่องในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ชมน็อกเอาท์กับเลโลลิโตในคู่ต่อไป ขอบคุณโกปิโก้คอฟฟี่ แป้งโยคีแนวรัศมีวงกลมคุณวิชัยกิติธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชพื้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราสมเกาหลีตังกุจับและปั๊มน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์
อ้าว
โดยช่างหนูเมืองพิจิตร
มาลุ้นกันต่อนะครับยกสุดท้ายวันนี้ทางไก่ย่างห้าดาวนะครับพร้อมทั้งนมสดเมจิของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนก็คิดถึงโตโยต้านะครับคิดถึงเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาแล้วก็เข้าศูนย์บริการนะครับมีถึงสิบเก้าแห่งแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์
จะโชว์ไหมครับจะโชว์ไหมครับ พลังพลจะโชว์ยกนี้ไหมครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับยกหน้าไม่มีแล้วนะครับมีแค่ยกหก
ยกนี้เน้นเลยครับพลังพล
น็อก น็อกได้ก็สวยแล้วครับ ถ้าน็อกได้ก็สวย
แล้ววันนี้ครับต้องขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับของสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุปกรณ์มวยไฟเตอร์เจเจมวยไทยอุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
วันนี้ก็คุณขจรศักดิ์นะครับศักดาพงษานุรักษ์จากซีรีน่านะครับ สีคิงคอบราวันนี้ก็มาด้วยเลยทีเดียว วันนี้แฟนแน่นขนาดเลยทีเดียวนะครับ
ก็เต็มความจุแล้วนะครับที่บริเวณลานหน้าศาลากลางของจังหวัดชลบุรีแห่งนี้
ครับนอกจากจะมีมวยสากลระดับโลกให้แฟนๆได้รับชมกันฟรีแล้วครับยังมีฟรีคอนเสิร์ตด้วยพร้อมกับสินค้าราคาพิเศษนะครับราคาต่ำกว่าท้องตลาดคุณภาพดีครับจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนก็เรียนเชิญนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านก็มาเลือกซื้อเลือกหาสินค้าคุณภาพดีของ ซี พี กันได้เลยครับ
ทั้งสดทั้งประหยัดและ ทุกวันครับที่นี่ อีกโดลมแล้วครับแฮกเลอร์ ไม่ถึงนะครับก้าวแล้วไม่ถึงครับ เนี่ยใกล้จะจบแล้วนะครับใกล้จะจบแล้ว
โชว์จังหวะฝีมือให้ดูเหมือนกันครับพลังพล
อีกสักชุดนะครับอีกสักชุดหนึ่ง ก็ถือว่าอุ่นเครื่องได้ดีนะครับวันนี้
ในเชิงมวยไทยนี่ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับถือว่า top three ของประเทศเลยครับสำหรับพลังพลแต่ว่าชกมวยไทยแล้วต้องแบกน้ำหนักคู่ต่อสู้เยอะเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นท่านดรพงศ์บอกว่ามาชกมวยสากลดีกว่าหนึ่งร้อยแปดปอนด์พิกัดสบายๆครับ
ก็คนเก่งก็ต้องอย่างนี้ครับ คนเก่งต้องแบกน้ำหนักเพื่อน
เด็ดยอดมวยอ้าวตอนนี้ สามีแฮกเลอร์ทำท่าจะเร่งปลายยกหมดยกครับหมดยกสุดท้าย
พักสักครู่นะครับ นำไฮไลท์ทั้งหมดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับก่อนจะ มอบ รางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับ นี่คือการชกอุ่นเครื่องของแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ พี เอ บี เอ รุ่นไลท์ฟลายเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของพลังพล ซี พี Freshmart คู่ชกนั้นเป็นอินโดนีเซียนะครับแซมมี่แฮกเลอร์มาเมืองไทยหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วครับว่าพลังพล ซี พี Freshmart นั้นมีจุดขายที่ลูกต่อเนื่องนะครับเชิญพบกับคุณสมิงขาวครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือเลยครับ พลังพลนะครับรองแชมป์โลกว่าที่จะชิงแชมป์โลกเป็นผู้ชนะคะแนนแซมมี่แฮกเลอร์ไปอย่างงดงาม